ครับอยู่ช่วงกับเรื่องของรายการแค่เกมนะครับเกมก็คือเกมคุกกี้แห่งผจญภัยกันเถอะ เกมนี้เป็นเกมที่มันภาษาไทยนะครับ อย่าให้เรือหล่อไปกันเถอะ ไอ้เกมนี้ผมจะขอพูดดังๆเลยเพราะว่า ผมไม่มีมันที่อัดเสียงได้ พอ แต่ว่าเกมกีฬามีอีเวนต์ใหม่มีอีเวนต์เกี่ยวกับ การไขปริศนาของรถไฟ คือคนอายครับ แต่ว่าผมคิดว่าเกมนี้ไม่เคยอายหรอกเกมนี้มันมีคนน่ารักเกินไป เกมแห่งความ กันร้อนแรง ไม่คุกกี้แรงอยู่นะครับนี่คุกกี้แรงเยอะเลย ไอ้คนก็ ว่าแต่ไงมันเหมาะคนไทยมากเลย เหมาะนะเนี่ย โอ้ยเยอะเยอะเลย เพราะว่า คนนี้นะ
ตรงนี้
นี่
มีเจลลี่หมีล้มอยู่
คือไอ้มีเวนกับพูดด้วยผมจะเงียบๆเลยให้มันฟัง
<gasps> ขอบคุณที่ช่วยเรานะ พวกอสุรกายเค้กแย่งเยลลี่ยอโย่ไปแล้วทำเป็นเยลลี่หมีแปลกๆด้วย พวกเธอต้องไม่ยืมเด็ดขาดนะ ว่าต้องดูวันหมดอายุและอย่างผยิตของของกินก่อน
ฮะหมดอายุด้วยเหรอให้ของคุณนะพูดเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับอะไรเนี่ย
จะว่าไปแล้วทำไมพวกอสุรกายเค้กต้องทำเรื่องแบบนี้ด้วยนะ
เออว่ะอย่างชั่วใช่ไหม เขาที่เขาพูดนะ
เอาเรื่องของกินมาล้อเล่นงั้นเหรอ ไม่ให้อภัยแน่
ใช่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  นิสัยสันดาน คนอะไรนะครับ เย้เวลขึ้นแล้ว อะไรเนี่ย เขาช่วยกันได้ดีมาก ประโยชน์จริงๆโอนแล้วนี่คนอะไรนะ โอ้นี่นะครับมันนี่อะไรแลเลย
เราวีรชน
เดี๋ยว จะหมดเรื่องนะจะหมดเรื่องอยู่
มาจากที่ใด และจะไปยังหนใด
นี่เราเคยผมว่ามีอาณาจักรที่นี่มีอาณาจักรจากคุกกี้แต่ว่า คุกกี้ถูก จนอีเพราะว่าเจอกับคุกกี้แม่มดเขามาจนอีคู่มัน5 คน5 คนหมายถึงว่าเอาอย่างที่ โอ้ยอันนั้นโอ้ย5 คนหมายถึงว่า คนเนี้ยพูดเนี้ย5 คนอะ แล้วไอ้พูดอะไรวะ ไม่ใช่โอ้ยอัน เราคนนี้แหละคือคน เป็นพระเจ้าคุกกี้คนใหม่คุกกี้นี่แหละ ใช่ เย็น ไม่ใช่ไหม เดี๋ยวนะมันใช่เหรอวะอันนี้ไง
อย่าดูแคลนฝีมือข้าเชียวนะ
อันนี้ผมได้ฟรีนะอันนี้ได้ฟรี แล้วน่าจะไหนอันนี้ได้จากนี่ มาแล้วนี่แรงนะ ไอ้กูว่าใช่แบบว่ามันให้ฟรีก็ ให้ฟรีนี่มันเกินไปว่ะขอบคุณนะให้ฟรีอ่ะ ให้ละโอ้ละเยอะๆเลยโอ้ได้โอ้นี้นะโอ้นี้ฟรีโอ้นี้ผมสุดได้
นักอ่านทุกท่าน
ถ้าอยากแสดงอย่างกล้าหาญและเด็ดเดี่ยว
คือเมื่อก่อนนะเคยสุดได้มันจะคือ
ก็ต้องมีความสามารถมากพอ
มันให้อันที่มันเรียกว่าอะไรอันที่มัน เรียกว่าอันที่มันอัดคุกกี้เลยอัดคุกกี้ผมได้สามอันนะใส่ลงน้ำ ผมคิดไว้ว่าผลไงผมไม่ได้อะไรเลยอ่ะไม่ได้อะผมคิดสุดแต่ว่าแค่อันท้ายสุดได้โอ้นี่เลย โอ้นี่เลย คุกกี้นะปิโนคุกกี้ปิโนไหน ปิโน นะอีโนซื้อโอ้แรงหายากสุดนะคือสุดแค่นี้เดียวหายแล้ววันเนี้ย
จงเฝ้าระวังความมืดอยู่เสมอ
เท่กว่าเยอะ ใช่ว่า หายจากข้างมือเดียวไม่ใช่หรอวะไม่ละ ไม่ละเถอะไออีเวนต์ก็ ไปดูอีเวนต์กันนะดูอีเวนต์กันนะดูอีเวนต์ก่อนอีเวนต์ทำหมดแล้วว่าผมไม่อยาก spoil นะ หนูที่ดูผลอ่ะ มึงไม่หนูหาดูเองเลย spoil ไม่ได้ดูหาดูเอง อีเวนต์เยอะเลยครับ อันที่ให้ฟรีก็คือจากนี่แหละ เอ้ย งั้นเขาจะก่อนจะไปขอส่งได้ไหม ทุกคนครับทุกคนเชื่อนะ มาเลยเอ้ยอะไร เฮ้ยอะไรขอเร็วๆแล้วนินจาวะ ไม่ให้ฟรีนะมัน เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ อะ อะ โอ้โหแข็งเลย เนี่ยเห็นไหม โอ้จริงเนี่ยอ๋อมันมีสี่คนเหรอ จะไม่ได้ว่ามันสี่คนโอเคเขามีสี่คนนะครับมันไม่มีห้าคน รู้ไหมครับ เดี๋ยวนะคุกกี้หรือว่าเจ้าชายเห็นดำเจ้าชายเห็นนะเอา เจ้าชายเห็นเขามืด นั่นแหละงง ใช่ วันนี้อะไรๆครับอุ้ยขอบคุณมากเลยครับ คุณผู้ชมที่มันกดไลค์ผมนะครับ อันนี้ไม่เคยได้แหละอันนี้ไม่เคยได้แหละครั้งเดียวเลย ไม่อะไรผมไม่สนใจแล้ว ขอทุกคนแล้วแล้วแล้ว เฮ้ยไม่ได้แล
ถ้ามีอะไรให้รับใช้ก็บอกได้เลยค่ะ
อ้าวไม่ได้หมดนี่หว่า มีคนมองคนนี้ นี่โอ้โหนะเจ้าโอ้โหดีนะ เอ้ยอีคนแปลกๆว่ะคนนี้แปลกๆนะเอามาเลย คนนี้แหละแปลกๆดี คนแปลกๆผมขอไปแล้วเกตเจ้านี่ค่อยดูกับเอาสู้นะครับ
กว่าจะรู้ตัวก็สายไปแล้ว
ฮะสายแล้วเหรอ โอ้ย
ต้องมีความสมดุลระหว่างขาวกับดำ
ใช่ขาวดำ
จึงจะแข็งแกร่งได้
เฮ้ยมาแล้วเห็น ได้
อย่าได้ตกหลุมพราง
ได้ครับ พี่ใหญ่ระดับหนึ่งของเรา วันนี้เขาเก่งขึ้นแล้วนี่มีดาวคือการขึ้นนะ มาแล้วเถอะ คุณเสียประกาศแห่งว่าเฮียไอแม่มดไอแม่มดเนี่ยเอาเนี่ยคนนี้แหละ แล้วก็ อะไรเหรอ
โอ้โห ในที่สุดเดี๋ยวคุกกี้ก็มาช่วยฉันแล้ว พวกอสุรกายเค้กเอาอย่างยี่หมีแปลกๆให้ฉันกิน
ไหนไหนรู้
แต่ก็ดูอร่อยอร่อยกันนะ
เนาะ
พอได้กินก็ไม่เย็นด้วยปัญหามาทัน
มันน่ากินเหรอ นี่นั่นขอค้านะ ไอ้ขี้ใหญ่เอ้ย คนที่มีขยันนะ มี4-5 คน มันยังไงวะ มาใหญ่ไอ้กินไอ้นี่หมีว่านายเคยให้กินอะไร อันนี้เขาคิดที่ผมจะไม่พูดขยันขั้นเดียวเลยเพราะคือเกี่ยวกับคนรับไม่อยากให้ใครเสียใจ จะไม่พูดขยัน มาเจ้าโอ้แสะ อย่างฉันเอะโอเคนะ นี่เท่นะ ก็คือไอ้กินนี่มันดีนะกินนี่มันการสะสมคุกกี้นะ เฮ้ยนี่นะอีท่านะเดี๋ยวดูคนเยอะๆคนนึง คุณจะพลาดไหนวะนี่ไหมไอ้พลาดที่มันโดดจำไหม เคยเล่นไหมเคยเล่นนะไอ้พลาดไม่ชอบไอ้พลาดนี่ชอบอยู่แล้วพลาดนี่เจ๋งมา
ไปกับความมืด
ไปความมือซักก็เท่ นี่ด้วย
เร่งความเร็ว
พลังอะไรไม่รู้แหละไม่เข้าใจ ไอ้อะไรด้วยพลังโอ้โหเลาะกูจะเลาะเลยโว้ยมาที่หายเลย เออรักษา นะ
พวกเจ้า คืออะไรน่ะ
อะพวกเจ้าคืออะไรจัง เฮ้ยไม่เราคือใครเราคือคุกกี้ทำไมอะ
พวกเราคือคุกกี้
เออบะไม่เห็นเหรอ
เรื่องนั้นข้ารู้แล้ว แต่หมายถึงว่าทำไมถึงมาขวางพวกข้า
จริงนะไอ้บทที่ไอ้บทไอ้ใหญ่มันไม่มีบทใน อีเวนต์อีเวนต์นะครับไม่มีนะไอ้ใหญ่มันไม่มาเอาตัวนะมันมาแค่ ไอ้หาข้อมูลว่าใครฆ่าใครใครฆ่าใคร
ลักพาตัวแรงงานยอม
เดี๋ยววิ่งกันหน่อย
รู้ไหมว่าขอ
เอาเถอะยังไงพวกเราก็แพ้อยู่แล้วเข้ามาเลย
มาเลย นั่นจ่าให้เขาเมื่อก้ามัน
หายไปกับความมืด
อุ้ยโคตรแรงโอ้ ไม่รู้ว่าแรงเนี่ย
แกถอยก่อนดีกว่า
ใส่หัวไปเลย มานะ โอ้ยโอ้ยสัตว์ที่ดีเสร็จแล้วล่ะ ไอ้หมูนะไหมโอเค
ชัยชนะในครั้งหน้า
ไอ้คนนี้ใช้โกราชาไหมจะโอราแล้วเหรอจะมีโอราชาจะมีเหรอจะมีโอราสาดีนะ
รอเรา
กูจะเขี่ยหัวออกไปเลยคิดว่าเอาไปซะ เพราะไอ้นี่ก็หาคนเก่งๆไม่ใช่คน คือคุกกี้จนสละ เรื่องการว่าที่อึ้งมาเลย มันคือบล็อกเคปนี่เนี่ยไม่ธรรมดา โอ้ผมถูกไหมเดี๋ยวขออภัยด้วย โอ้ไม่นะบาพาเรา
อ๋อแย่แล้ว สะพานขาดแล้ว ส่วนเจ้านั่นก็หนีไปแล้ว ต้องตามไปจับมาให้ได้นะ ซ่อมสะพานก่อนไหม ก่อนจะตามไปจับ พวกนมน้ำตาลเป็นช่างฝีมือในการก่อสร้าง อาจจะรู้วิธีก็ได้นะ กลับไปขอความช่วยเหลือที่อาณาจักรกันเถอะ
เห็นนะโอ้ยหนีได้เหรอมันหนีได้ไงวะโอ้ยมันจะทำให้เลื่อนเลยนะหนีไม่ได้โอ้ แย่ว่ะ อะไรอลิสเหรออลิสเหรอเกม ROV อ่ะใช่ไหมไม่ใช่มัน
มาแล้วเหรอ พวกคุกกี้ มีนมน้ำตาลจะแนะนำให้รู้จัก
นี่นมอาร์ครับทุกคนเขาชื่อว่านมอาร์นะ โอ้ผมไม่เข้าใจว่า เอามันถึงมัน น่ากินจังวะ
นี่คือ
เอามากินได้วะกินนานแล้ว
ได้พบกันอีกแล้วนะคุกกี้ทั้งหลาย
เฮ้ย นี่มัน ผู้ใหญ่นนอาร์ดีกว่า
อ้าว ไหนว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่ไม่ใช่เหรอ
ฮะเขาจะเที่ยวกันเหรอ
ใช่แล้วล่ะ หลังจากที่ตรากตรำสร้างบ้านเรือน จนน้ำตาลแทบจะแข็งติดมือ ฉันก็ได้ประกาศปลดเกษียณอย่างสง่างาม แต่หลังจากที่ได้รับการช่วยเหลือจากพวกเธอแล้ว ฉันก็คิดได้ว่าที่ที่ฉันอยู่น่ะ คืออาณาจักรคุกกี้ที่แท้จริง
จริงเหรอโอเคครับ
ดีใจที่กลับมานะ
จะว่าไปปราสาทคุกกี้ก็ยังไม่ได้รับการฟื้นฟูใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับดูดิข้างหลังคุณเนี่ยแย่มากเลย
เดี๋ยวจะแสดงฝีมืออันเชี่ยวชาญเพื่อซ่อมให้อย่างงาม
จริงครับโชว์ดิ
ว้าว
เฮ้ย
ตื่นเต้นจัง
เฮ้ย ดู โคตรสวย น่ากินมากเลยอ่ะ แห่งฉันกำลังโอ้ย
ธงโบกสะบัดไปตามลม
เห็นนะคนที่พูดนะ ฉันกำลังพูดโคตรสวยแต่มันเป็นอย่างนี้เอ้าคุณอะ ไม่อยู่ในบทเหรอ โอ้โหมาแล้วเพลงมาแล้ว โอ้โหกูอึ้งเลย เอ้ยขอร้องคนครับอย่าลิขสิทธิ์ขอร้องมัน นางเอกได้สวยนะครับ เอกก็ผมจะบอกไว้นี่เลย What the hell เพลงมันโคตรดีเลยวะ เฮ้ยอะไรเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเฮ้ยเฮ้ยใครเฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออันนี้โอ้ดำผมดีเลยนี่ไงเห็นไหมห้าคนเหรอห้าคนเหรอ ห้าคนเหรอ ที่สี่คนดีกว่าเห็นไหมเห็นไหม ผู้โยกไอ้ผู้แล้ววะผู้อำนาจเขาอะห้าคนเขาหายไปไหนเนี่ยคือสู้ไปหมด ดูดิเห็นไหมเหมือนอะไรเมเลยไหม คล้ายๆไหมล่ะ ไอเพลงมันไม่ดังนะ ขอร้องขอร้องว่ามันจะไม่อีกเรื่องสิ เฮ้ยเอาอะไรโอ้ ใครเฮ้ยฮีโร่ โอ้เอ้ยเอาจอล็อกกี้ทำไมมันเป็นคนเก่งนี่วะ โอ้โหน่าจะไม่ใช้ได้นะครับ เฮ้ยเจ้าหญิงเอ้ยเจ้าหญิงเจ้าชาย เฮ้ยเย้ชนะแล้ว โอ้โหว่าอะไรเม็ดเลยว่ะเหมือนกับโอยุคเก่าเลย อันนี้คนไทยเพลงแปะๆใช้ได้ครับโคตรใช้ได้เลย ผมมืออะไรเพลงก็เจ๋ง มีบ้านมีคะแนนการ600คะแนนมีน้อย สู้ไฟแนนก่อนฮะก่อนเหรอว่าเรายินนานอ่ะ โอเค โอเคไม่เป็นไรครับคุณพ่อเดี๋ยวไม่ใช่คุณพ่อไม่ครับไม่ครับคุณลุง จิ๊ดจิ๊ดตัวนี้เอาไม่มีของผมจะไม่ใส่นะ ว้าวน้องจิ๊บจิ๊บเหรอเนี่ย น่าจังอ่ะ ฮะให้ค้าเหรอ ฮัลโหล อะไรจดหมายเหรอ คือจะเอาไปทำไมวะ โอ้โหน่ารักจัง เดี๋ยวนะ วันนี้ผมว่าบ้านเรามันดูขี้เหร่ว่ะ มาแล้วก็จะไอ้ใหม่ ก็ โอ้เหลือขวานป่าเอ้ย ใครทำหน่อยก็คือคนที่ทำให้คือ ขวานไส้คนเดียวคนเนี้ยมันเป็นผู้เดียวเขา ถือว่าเขาเป็นผู้เดียวกับไอ้สมมติโอ้ไอ้อูเนี้ย ทำหนักหน่อยไหมทำหนักเลยกำ
กำลังใช้สมาธิอยู่
พี่แล้วก็ทำงานนะพี่ชาย ไม่มีใหญ่ครับทำไมถึงไม่ใช้มือ ใช่ครับมือที่ปีศาจถึงไม่ใช้ครับมันดีกว่าเยอะ โอ้ยใช้มือนี่เร็วกว่าเยอะนะ ใครช่วยเอามาได้ไหมเฮ้ยไม่มีขอดีกว่า เดี๋ยวนะ ทีนี้ได้ไหมเสียเวลา นี่เหรอ อันนี้บ้านใครวะ เออวะจะถามเองว่ามันบ้านอันนี้บ้านใคร มานี่แหละ โอเคมานี่แหละทางเข้า เอามาเลย โอ้ความไม่สวยอุ้ยผู้ชมชอบคนนี้แบบสวยใช่ไหมครับได้ทำให้เลย ไอ้เจ๋แน่นอน นี่เลยอันเนี้ยเอาเล่นทำไมหนูน้อย เอาไว้เล่นมันจะเอาไว้ขี่ เดี๋ยวขี่คืออะไรวะ จะป่าอยู่เนี่ยเอาคิดที่ผมเอาคิดที่ขอลาก่อนนะเอาคิดที่ทำนี้ก่อน ถ้าอย่างที่สอนนะครับ อันนี้ก่อนเลยเข้านี่ก่อนเลยครับนะเข้าอันนี้ แล้วก็ มาเลย50,000ไหวเอ้ย ไหวบ้าแล้วไงเอาไว้ประมาณไหนนะ คือคนเข้าวันไหนดีเอามาวันนี้ไหมมันมีนี่อยู่ วันนี้เลยอุ้ย น้องชนหน่อยชนปังปังแปงปองแปงไอ้พวกแกล่ะ ไอ้พวกเจ้าล่ะไม่ทำงานเหรอ
จี้เหมือนกันนะ
เฮ้ย ใช้กันหน่อยดิอ๋อแค่ทำสะอาดแอบไม่ช่วยเขาเลยนิสัยนี่เนาะ คือคนมันคือบ้านแล้วนะ เห็นไหม หน้ากากยังวะ เห็นผู้ชนช่อนี้จะไม่ได้ อันนี้เป็นหมู่บ้านเนอะ อันนี้ไว้ที่อื่นเลยอันนี้ไว้ที่อื่น นี่บ้านน้อยอันนี้เลย มาไปนี่ มันคือว่านี่คือเหมือนบ้านบ้านนะ นี่ไง ดีเจ๋งไหม จริงบอ อ๋อเอาไม้นี่ทุกคนครับนี่นะเอาไม้นึงเลย มันน่ารำคาญเว้ย นี่แหละ สมบัติได้มันนี่แหละเจ๋งดี โอเคเสร็จแล้วก็วันนี้แหละ นี่ว่า ดีมากชนะดีมากก็ ไม่ไอ้ดำน้อยแกก็ใช้เยอะขึ้นนะเยอะมากเลย นะเจ้าอูดำ ถึงอูดำเราจะเรียกเขาว่าไหมว่าเขาเกลียดเขามาเลยเพราะเขาอยู่กับโอไล ยังวะ โอเค น่าจะพอนะ พอแล้วโอเคสวยดีเลย สวยมากเลยแล้วนี่คือวางป่าไม้ก็ ทุกคน นี่ต้องใช้อะไรทำสะอาดด้วยไหม เฮ้ เสร็จแล้ว เงียบซะ ที่นั่งก็ไว้นี่วะนี่ ก็คือคนนั่งชิวๆก็นั่งเนี้ยเอาไว้ชิวๆพอแล้วพอนั่งนี่พอ อันนี้เอาไว้ที่ใกล้ๆเนี้ย คนอีกข้อจะชน เขาชนเนี่ยเขาจะชนแบบปาดฉันเดินมาใช่ไหมใช่ไหม อันนี้ไงดีวะ เอานี่แหละเอาไว้ คนที่สร้างสรรค์พอทำได้นะแต่ผมไม่ใช่สรรค์พอทำอะไรไม่ได้เลย ไงว่า นี่คือเอาไว้ทำนี่เลยคนเอาไหม ไว้ทำ มันออกได้ไหมวะมันได้ดีนะ มันออกไม่ได้อะโคนนะ ได้ดีกว่า นี่แหละกินที่โคตรชิวๆฮะอะไรวะ พอละ เคี้ยวเคี้ยวเขาทีเคี้ยวเอาไม้อะ กินที่เคี้ยวนะ เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วโอ้ยสวยมากเลยครับ แล้วก็อันนี้มาก็อันนี้ไว้วางนี่ แล้วคนน่ากินหา อันนี้แหละแล้วก็วันนี้ด้วยเอาไว้หาของกินด้วยใช่ไหม เอาสวยมาดูสวยนะครับ เอ้ยไม่ใช่โอ๊ย โอ้ยขายเลย เอานี้มาด้วย เอาไว้หาของกินนะ ขวานี่พอนะ นี่คนที่สั่งพอทำได้อะมา วันนี้เลยเอาไว้เผาเนื้อเพื่อนนะ ไว้เผาเนื้อเพื่อนต้องใช่ไหม เดี๋ยวนะ นี่ไงเจอแล้วนี่ไงมันไว้เผาเนื้อใหญ่นะ เออดูวานนะนี่คนที่สร้างสรรค์พอจะวานนะฉะนั้น พูดว่านี่เลยวันนี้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 เลยวันนี้เลย ก็จะมา นี่เอาไว้ก็นอนนอนนอนกันในป่าใช่ไหม เออที่นอนที่ราคาถูกๆมาเลย บอกคนที่คนจน ไม่อยากเอี่ยวคนจนนะไอ้ผมที่พูดเฉยๆที่นอนเล่นๆก็ ไว้อันนี้แหละ ที่สวรรค์ก็เลยที่นี่แหละ ที่นี่แหละเออที่นี่เลยที่นี่ แล้วก็ไฟก็ไว้นี่แหละเอาไว้ คน อย่าเอาไว้คาร้อนนะโอเคเดี๋ยว อันนี้ออกก่อนนิดนึง น่าราคาเว้ย เสร็จแล้วก็ออกเลย ไอ้คิดนี่มันไม่มามันแค่สร้างเลย อันนี้เอาไว้อ่านใช่ไหมดีมากเลย พอดีเลยไอ้พอดีเลยวะ อ่านเกณฑ์แล้วใช่ไหม เออนี่ไง เออดูสวยนะผมเอาวางถูกนะอันนี้ก็ ไม่ได้วะ วันนี้แหละเอาไว้นั่งได้ไหมใช่ไหมนั่งไว้นั่งใช่ไหม เอาไฟก็วันนี้แหละนี่ ก่อนไปค่อยๆทำอย่างดี เดี๋ยวสงสัยว่าเขาเผลอสะดุดมาอีกได้โดนไฟอะไรยังไงวะ จะไม่หลักใครสนนะโอเคโอ้โหไอ้คันนี้ไอ้คันซ่าที่คนที่พอนะ เดี๋ยวนะ ที่คนที่พอเนอะ เอ้ยพี่ใหญ่เอาหน้านั่งใหญ่เอาหน้าพี่ใหญ่ยีถะก่อนนั่นได้ไหม โอ้ยคือด้านในเอ้ยไม่นานนั่นได้ไหมเฮ้ยกำลังเขียนอะไรเนี่ย นั่นได้ไหมนั่งเหรอ นั่งสะดุดนะเอ้ยได้ไหม นั่นก็เดินวะ เฮ้ยได้เหรอพี่ใหญ่ล่ะ เฮ้ย เฮ้ย โคตรเจ๋ง เออพี่เอล่ะ ไม่นานแล้วเอล่ะโอ้ยไม่เก่งนี่หว่า อันนี้ก็โอ้ยหาเดี๋ยวเยอะจังวะ โอ้ยอันนี้ปัญหาเล่นหนาวะพวก โอเคโอ้ยเห็นไหมเขาสวยขึ้นแล้วเริ่มมีชีวิตชีวาแล้ว คิดที่เขาเดี๋ยวเขาคิดที่เจอกันใหม่นะครับคิดที่เจอวันเจอที่นะครับ ในรถแรกเนี่ย เอาอะไรวะ เอามาไหมเอาไปเลย โอเคถ้ากินอะไร ได้ยานไม่อ่อนเกี่ยวอะไร เอาพี่จะไปทำอะไรอ่ะ เออเอาคิดน่าจะหมายครับคิดน่าจะเป็น EP ก่อนนะเพราะว่า EP นี่ หมายถึงว่ามันเป็นเกี่ยวกับคือการหาบล็อกการสู้กับแม่มดถึง EP จบเลย เอ้ยก่อนจะไปอ่ะ เดี๋ยวก่อนจะไป ขอสวยให้คุณสุน ให้คุณโอแลไหม ถูกเลยแล มาคน คุณสุนสองคุณสุนสองหนึ่งคันนะ มาเถอะคน เฮ้ยมาเถอะเฮ้ย เอาโมฟูฟิงก็ ไม่ฟูฟิงว่ะมันไม่ฟูฟิงอ่ะมันไม่มีอ่ะ มาเลยกำปั้น เฮ้ยดูแลนนท์ โถ่เอ้ยไม่ดูแล จะมาละโอเค คิดว่า คิดว่าเจอไหมนะครับให้คนที่บทละก็คือ เอาไปในทำนี้ออกไปเลยบทอะไรไม่ใช่เกย์พวก ก็คือน้องเราเนี่ยบทละนะครับ บ๊ายบาย